เดี๋ยวฉันจะใส่เธอเป็นคนถ่ายนะ พวกหนูก็เลยเนี่ยธงชาติหนูก็ตรงนี้ ก็เลยเอามาถ่ายแล้วก็อัพลง
เทแล้วมันก็บ่อยู่มันว่าจับกันมันสิจับจังไดล่ะ ครับ มันเศษน้ำยางอะครับ
ค่ะ
คันน้ำยางนี่คันยางมันต่อยแท้นี่ไว้ภาษาหยังซ้ำนี่มันว่าเป็นหยังดอกมันต้องจับกันล่ะ
แล้วการสัญจรไปมาตอนเนี้ย เท่าที่คุณตาเห็นเนี่ยมีใครประสบอุบัติเหตุบ้างไหมคะกับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้
โอ้เท่นึงตัวยางระเบิดที่นี่มันว่าระเบิดจังไดล่ะเพราะว่ามันทุ่มลงแม่นว่ารถหนักแม่นว่า
อืม
ยางหนายางมันก็นั่นเขาทางในจ้อยแหม่ล่ะเขาได้เปลี่ยนยางผมเที่ยวนี่ผมก็ลำบากชกรถผมก็มุนหมดแล้วทั้ง
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ขนาดมอไซค์ซื้อรถพ่วงซื้อ
โอเคค่ะพ่อ
มันหลีกบ่ได้คือมอไซค์
ก็คือคุณตาอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอ่ะ เอาวัสดุดีๆที่มีคุณภาพ
ครับแต่ว่ามันแมนอยู่ครับผู้เฮาว่าของสีมันแมนอยู่เงินหลายๆมาทุ่มใส่กระทั่วสิฮอดผู้รับเหมา
ค่ะ และ
มันก็ต้องยั่งหน่อย
ค่ะแล้วการ
มันเห็นหลุมหลายๆด้วย ค่ะเกือบทั้งหมด เห็นบักคักเลย